นี่ก็เป็นบรรยากาศในงาน รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือว่าอนุปริญญานะครับของทางฝั่งโรงเรียนเทคโนโลยีสยามหรือสยามเทคนะครับ
ที่จบในการศึกษาในวันนี้นะคะเชิญค่ะ
พี อาร์ หน่วยนี้ชั้นหนึ่งจริงๆนะจับตัวมาเลย ก็ในในวาระ วันพิเศษของนักศึกษาสยามเทคทุกคนนะครับ ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้นักศึกษาทุกคน เดินทางไปในสิ่งที่ดีจบที่ไปแล้วแค่เป็นเบื้องต้นในการที่จะพัฒนาเท่านั้น เราจะต้องไปศึกษาหาความรู้เยอะแยะเราต้องพักคน แต่ในการที่เรามาอยู่ตรงนี้ เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องนำไปปรับใช้แล้วความรู้ที่ได้รับมันยังไม่พอ ฉะนั้นขอให้ไปเพิ่มเติมแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขและเดินไปในทางสว่างทุกคนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
ชื่อโชลธารครับผม
ครับวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่เราศึกษาจบแล้ว
ก็มีความแบบดีใจ เรียนมาแบบตั้งห้าปีก็ ก็คือรอวันนี้อยู่วันเดียวก็คือวันที่จบแล้วก็
เชิญทุกท่านเลยนะคะ
พาแม่มาด้วย ก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองที่ตัวเองทำได้ครับ
ครับเป็นลูกที่ดีมากเลยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่จากศูนย์ข่าวนะคะของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามค่ะอยากจะทราบความรู้สึกในวันนี้ค่ะที่เข้ารับประกาศนียบัตรค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับดีใจนิดนึงครับ บางทีก็ดีใจครับบอกไม่ถูกครับ
โอเคจบจากสาขาอะไรคะ
ช่างยนต์ครับช่างยนต์ครับ
ช่างยนต์ใช่ไหมคะ ค่ะเราคิดว่ามีแผนแผนการดำเนินชีวิตคือจะเรียนต่อในสาขาอะไรต่อไปคะ
เป็นครุศาสตร์ครับไม่แน่ครับ
อืมโอเค
ขอเรียนครุศาสตร์
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับลูกชายที่เรียนจบแล้วในวันนี้ค่ะ
อ่าดีใจค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ที่ลูกชายมาถึงวันนี้ก็ดีใจมากค่ะ
สงสัยคุณแม่ปลาบปลื้มมากนะคะ <laughs> น้ำตาจะไหลเลยค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับนักศึกษาที่จบในวันนี้วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ยินดีครับผม ก็รู้สึกดีครับผมที่จบ ครับผม
เรียนสาขาอะไรคะ
เทคโนโลยีเครื่องกลครับผม
ค่ะต้องขออยากอยากจะสอบถามความรู้สึกของคุณแม่ด้วยค่ะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้คุณลูกจบ ดีใจค่ะ ดีใจค่ะมีอะไรอีกไหมคะ ปลาบปลื้มใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวขอขอถามคุณพ่อนิดนึงนะคะ คุณพ่อคะคุณพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ลูกชายเรียนจบแล้ว
ก็ดีใจ
ค่ะ
ก็ดีใจนะครับ
อ๋อค่ะค่ะยังไงต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับในครอบครัวนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของบัณฑิตที่ได้รับอนุปริญญาวันนี้นะครับ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ น่าจะมีความสุขร้อนด้วยนะครับอ่าสามคำสำหรับวันนี้ครับว่าไงครับ คิดไม่ทัน
Happy มาก
happy มากนะครับอ่ะวันนี้ล่ะ
ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะ
รู้สึกว่าภาคภูมิใจครับเออที่
สามคำลูกสามค
สามคำเอาใหม่
ดีใจสุด
ำดีใจสุด มันไม่สุดนะ นะครับอ่ะคนข้างหลังครับว่าไงครับสามคำ
เอาที่สามคำอะไรอ่ะแม่งโคตรเท่ว่ะไม่เกินหรอเท่ว่ะ มันร้อนมาก เออมันร้อนมาก
โอเคครับใช่ครับมันร้อนมากครับ ทุกคนสามคำพร้อมกันครับ มันร้อนมาก
สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากจะทราบความรู้สึกวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่จบการศึกษาแล้ว
ก็รู้สึกดีใจครับที่เรียนจบสาขานี้ครับ
ค่ะ จบสาขาอะไรคะ
เทคนิคยานยนต์ครับ
มีการวางแผนการเรียนต่อยังไงบ้างคะ
ก็ทำงานก่อนครับ ก็ทำงานก่อนแล้วค่อยมาเรียนทีหลังครับผม
ค่ะ แล้วคุณแม่ล่ะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ลูกชายเรียนจบแล้ว
ดีใจมากค่ะที่มีวันนี้ แต่เขาบอกว่าต้องทำงานก่อนค่อยเรียนเรียนต่อ ต้องทำก่อน
ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
รูปรูปที่ถ่ายนะครับเดี๋ยว เบอร์อะไรอ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งถึงสิบสองเลือกอะไรเอ่ย เบอร์หนึ่งอ่ะหมุนวงล้อเลยค่ะ ว่าจะตรงไหม หมุนเลยเอาหมุนแล้ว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 อ่ะอ่ะพี่ช่วยหมุนหน่อยนึงอ่ะเบอร์หนึ่ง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 เย้ได้แล้วง่ายๆอย่างนี้เองนะคะ ก็รับของรางวัลไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนิดนึงอ่ะถ่ายรูปสัมภาษณ์นิดนึงค่ะอ่ะอ่ะชื่ออะไรคะพี่เดียวคะ
ครับเดียวกิติภาครับ
อิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์ได้ที่เรียนต่อหรือยังครับเลือกไว้ยังเอ่ยยังไม่ได้เลือกค่ะให้ถุงผ้าวิเศษไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกที่เรียนต่อนะคะอ่าค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปที่ที่ซุ้มเลยค่ะตัวนิดนึงค่ะเชิญทางนี้นิดนึงค่ะชื่ออะไรครับ
พี่แก้วอะไรครับผม
อ่าจบจากสาขา
เครื่องกลครับ
เครื่องกลแล้วมีที่เรียนต่อยังครับ
มีครับ
มีแล้วอ่ะงั้นร่วมเล่นเกมกับเราเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบสองเลือกเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับกองเชียร์ช่วยได้นะกองเชียร์ช่วยได้อ่ากองเชียร์เบอร์แปด อ่าเรามาลุ้นกันว่าจะหมุนตรงเบอร์แปดไหม เบอร์แปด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 โอ้ย เป็นเบอร์สิบ อ่าเดี๋ยวมีของรางวัลปลอบใจนะคะ เป็นผ้าลดโลกร้อนนะคะสำหรับรางวัลปลอบใจนะ อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปนะคะ
คุณแม่ครับ คุณแม่เลือกเบอร์อะไรดีครับ เบอร์เก้าอ้าวบัณฑิตหมุนครับ เบอร์เก้า ลุ้นอีกทีครับ เบอร์เก้านะครับว่าจะได้ไหม เบอร์เก้านะครับ เบอร์เอ้ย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 โอ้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 ยังครับยังมีโอกาส โอ้ไม่ไม่เป็นไรเนอะแต่ก็แต่ก็ได้ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับครับครับอ่ะเชิญนะครับเอาเพื่อนๆมาร่วมเล่นก็ได้นะครับแล้วก็ผู้ปกครองมาเล่นด้วยนะครับ
เลขหกเลขหก อ่า เลขหก เลขหกอ่ะหนึ่งสองสามหมุนเลยค่ะ โอ้ หมุนหลายรอบแรงดีแรงดีซะด้วยเบอร์หกอ่ะลุ้นไปด้วยกันหกไหมหกไหมหกไหม หกหรือเปล่า ค่ะขอบคุณมากถ้ายังไงเดี๋ยวให้ถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะอ่าเป็นรางวัลปลอบใจสำหรับทุกท่านนะคะก็ขอบคุณมากๆที่มาร่วมเล่นเกมกับเรา
แล้วหมุนให้หยุดในเบอร์ที่เลือกก็ได้ของขวัญหนึ่งชิ้นนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์โอ้มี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 ตัวช่วยด้วยครับเบอร์สี่ไหมเบอร์สี่ครับผมเบอร์สี่ เอามาเลยให้อาจารย์บุญนุชมอบให้ครับผมอ่ะ อ่ะมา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 ให้คุณแม่มาถ่ายรูปร่วมกันด้วยครับนะของขวัญเล็กๆน้อยๆจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์สื่อดิจิตอลนะครับ อ่ะครับ
เกมหมุนวงล้อของเราวันนี้เลือกตัวเลขที่ชอบเลขหนึ่งถึงเลขสิบสองค่ะเลือกอะไรคะ เบอร์เก้าเบอร์เก้าอ่าเบอร์เก้าก็หมุนเลยหมุนเลย เบอร์เก้าไหมอ่าช่วยกันเชียร์ช่วยกันเชียร์กองเชียร์มาเยอะมากเก้าไหม เก้าไหม เก้าไหม อ่ากองเชียร์กองเชียร์อย่างเงียบอย่างเงียบอ่า มือเทวดามือเทวดา เบอร์เก้าจริงๆด้วยนะคะอ่างั้นขอ อาจารย์อาจารย์บุญยนุชเชิญมอบรางวัลเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวรับรางวัลแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งหนึ่งสองสาม
หมุนเร็วมากนะคะ หมุนไปแล้ว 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 หมุนนะคะ